สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องค่าของตัวเลขกับค่าประจำหลัก ค่าของตัวเลขที่นักเรียนรู้อยู่แล้วนะครับว่า หลักที่อยู่ทางขวามือสุดเขาเรียกว่าหลักหน่วย อย่างตัวอย่างนี้7ก็คือหลักหน่วย6ก็คืออยู่หลักสิบนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหลักสิบ5คือหลักร้อย ครับเราเรียนตั้งแต่ป.2 แล้วนะครับอันนี้คือปูพื้นฐานให้ก่อน4อยู่ในหลักพัน ครับ แล้วตัวสุดท้ายเลข3เลข3อยู่ในหลัก หมื่นนะครับ อันนี้คือหลักของตัวเลขแต่ละตัว ครับต่อไปมาดูค่าของตัวเลขนะครับ ค่าของตัวเลขก็คือ ค่าของตัวเลขเลข7อยู่ในหลักหน่วย จะมีค่าเท่ากับ7นะครับ อันนี้คือเลข7ต่อไปหลักถัดไปเลข6 6อยู่ในหลัก10จะมีค่าเท่ากับ60นะครับ ต่อไป5 5อยู่ในหลัก ร้อยหลักร้อย มีค่าเท่ากับ500ตัวถัดไปเลข4นะครับ4อยู่ในหลัก พัน มีค่าเท่ากับ 4,000 ตัวสุดท้ายเลข3 3อยู่ในหลักหมื่น หลักหมื่นนะครับ มีค่าเท่ากับ 30,000 อันนี้คือค่าของตัวเลขแต่ละตัว ตามค่าประจำหลักของมันนะครับ ค่าของตัวเลขอันนี้คือเรา ดูว่ามันอยู่หลักอะไรมีค่าเท่าไหร่ส่วนเลข0นะครับเลข0อยู่ในหลักอะไรก็จะมีค่าเท่ากับ0เสมอนะครับ จำไว้ด้วยนะครับ0อยู่หลักอะไรก็มีค่าเท่ากับ0เสมอ อันนี้คือค่าของตัวเลขแต่ละหลัก ถ้า0ไปอยู่หลักหมื่นก็มีค่าเท่ากับ0เหมือนกันต่อไปเรามาดูค่าประจำหลัก ค่าประจำหลักกับค่าของตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะครับ ค่าประจำหลัก ถ้าเป็นหลักหน่วยจะมีค่าประจำหลัก เท่ากับ1อันนี้คือค่าประจำหลักนะครับ ต่อไปหลักที่2 หลักสิบนะครับ หลักสิบค่าประจำหลักของมันก็จะมีค่าเท่ากับ10ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยนะครับ ค่าประจำหลักของมันจะมีค่าเท่ากับ100ต่อไปหลัก พัน หลักพัน ค่าประจำหลักของมันจะมีค่าเท่ากับ 1,000 ครับ ถัดไปก็เป็นหลักหมื่น หลักหมื่น ค่าประจำหลักของมันก็คือ 10,000 ครับ 10,000 หลักแสน ถ้าเจอหลักแสน ค่าประจำหลักของหลักแสน ก็จะมีค่าเท่ากับ 100,000 ครับ อันนี้คือค่าประจำหลัก นะครับ ค่าประจำหลักก็จะไปสัมพันธ์กับค่าของตัวเลขนะครับ ว่าแต่ละหลักมีค่าเท่าไรทำไม7อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ7นะครับ อันนี้เราต้องรู้แล้วว่าเพราะ7มีค่าเท่ากับ7เมื่อคูณกับค่าประจำหลักของมันคือ1ใช่ไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ7 7คูณ1เท่ากับ7นะครับ ต่อไปเรามาดู6 6อยู่หลัก10 6มีค่าเท่ากับ6ค่าประจำหลักของมันคือ10ใช่ไหมครับก็6คูณ10เท่ากับ60อันนี้คือค่าของตัวเลขแต่ละหลักนะครับ ต่อไปเลข5เลข5ก็มีค่าเท่ากับ5แต่มันอยู่หลักร้อยค่าประจำหลักของมันคือ100ก็มีค่าเท่ากับ500นะครับ ต่อไปเลข4เลข4มีค่าเท่ากับ4แต่มันอยู่หลักพันค่าประจำหลักของมันคือ 1,000 4คูณ 1,000 ก็เท่ากับ 1,000 อันนี้คือค่าของตัวเลขกับค่าประจำหลักมันสัมพันธ์กันแต่แยกให้ออกนะครับว่าอันไหนคือค่าของตัวเลขอันไหนคือค่าของประจำหลัก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ